วัสดีครับแฮชแท็กฝรั่งไทยแท้ๆครับทุกคนนี่ครับทุกคนแฮทได้ดูไลฟ์สดของพิมพ์ริพายเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยเขาโคตรเท่อะแฮทก็อยากจะเป็นแบบฝรั่งลิพายสักกันหน่อยนะครับทุกคนเพราะฉะนั้นวันนี้รอบดึกเราจะออกไปซื้อเสื้อมือสองเพื่อจะมาไลฟ์สดในเพจนะครับดูว่าเนี่ยการที่เราจะทำอย่างเนี้ยเราจะได้เงินเท่าไหร่นะครับทุกคนเพราะฉะนั้นรออะไรเลยครับไปกันดีกว่าถึงแล้วครับน้องๆ ซึ่งแฮทบอกเลยว่าตอนนี้เป็นเวลาสามทุ่มนะเว้ย เรามาถึงร้านเสื้อยืดมือสองดอนเมืองนะครับน้องๆก็มาลองซื้อจากที่นี้สักหน่อยครับ แล้วเราดึงเพื่อนเข้ามาเกี่ยวด้วยนะครับ เพื่อนยังไม่นอนหรอ
ยังไม่ได้นอน
คืออยากถามว่าวันนี้มึงคิดว่าเราจะได้กี่ตัวที่แบบสามารถขายได้
พัน
เป็นพันตัวเลยเหรอ ใช่เหรอเฮ้ยก็เยอะจังอะเออ
ก็แฮดดังอยู่แล้วปะ
ก็จริงนะ ก็คือเดี๋ยวครับน้องๆ ขอเข้าไปคุยกับเจ้าของร้านสักนิดนึงนะครับทุกคนไปแบบดูว่าเราจะซื้อกระสอบอะไรยังไงบ้างครับทุกคน รู้เรื่องว่าเคยขายมาก่อนปะเสื้อมือสองเคยเหรอ
ไม่รู้เหมือนกันพูดไปงั้นแหละ
เอา เออ พูดไปงั้นแหละก็ทางนั้นลองเข้าไปดูก่อนว่ามันจะมีอะไรบ้างครับทุกคน ไปกัน นี่ครับน้องๆ เราก็จะซื้อมาเป็นกระสอบอย่างนี้ครับทุกคน มันค่อนข้างจะใหญ่ก็คือมันจะมีหลายตัวนะ เราจะมาซื้อกันแล้วก็มาเปิดที่บ้านดูว่าเราจะได้เสื้อแบบไหนบ้างครับทุกคน มันค่อนข้างจะแบบสุ่มนิดนึงครับทุกคน ตื่นเต้นอยู่นะครับตอนนี้ครับจริงๆ เอามาเลยครับน้องเฮ้ยค่อนข้างจะหนักเว้ยอะไรนี่หรอ เฮ้ยไกลแท้มันไกลมากครับทุกคนเฮ้ย โอ้ ชิวๆครับมันไม่ได้หนักอะไรขนาดนั้นครับทุกคน โอ้ยปวดหลังอ่ะ เดี๋ยวครับน้องๆ เราจะมาลองถามพนักงานว่ากระสอบไหนมันดีที่สุดนะครับเพราะน้องๆคือพี่อยากถามว่ากระสอบไหนมันดีที่สุดมันมีเสื้อที่แบบคุณภาพมากสุดผมขอกระสอบคนนั้นอ่ะ
มันไอ้พวกนี้มันจะเป็นคละลายคละสีคละไซส์ครับพี่
อ๋อ
มันจะอัดมาจากต่างประเทศส่งมาที่โกดังใหญ่ แล้วเขาก็จะเอามากระจายกระจายไปร้านๆ
ว้าว แล้วอันนี้ก็คือยังไม่ได้เปิดดูใช่ไหมครับ
ใช่ครับยังไม่มีผ่านการคัดเลยครับพี่อาจจะมีหัวหลักหลักร้อยหลักพันหลักหมื่น
ใช่เหรอ โอ้โห หลักหมื่นก็อาจจะมีก็ได้เหรอ
ใช่ครับอ่าทางร้าน
โอ้ เรารวยเลย
ทางร้านเคยมีออกแรงที่สุดตัวละแสนกว่าบาท
ครับ แสนกว่าบาทเลยฮ่ากระสอบเท่าไหร่ครับ
ใช่ครับ แล้วก็ยกลูกสี่พันห้าครับ
สี่พันห้าใช่ไหมครับ
ใช่ครับแล้ว
ก็คือว่าเราเราลงทุนตรงนี้ใช่ไหมครับทุกคนก็คือว่าได้สิทธิ์ที่จะได้กำไรคืน
ใช่ครับผม
คืนแล้วก็อาจจะได้กำไรแบบโอ้โหแบบเยอะมากพอสมควรด้วยครับ
ใช่ครับมันมีลุ้นอาจจะถ้าไม่ได้ตัวโดดก็สามารถขายตัวละยี่สิบสามสิบแป๊บเดียวก็ได้ทุนคืนครับพี่
ก็ได้ใช่ก็ได้ทุนคืนเลยอ่ะเฮ้ยดีอ่ะ
ใช่ อาจจะมีโอกาสได้ตัวโดดแบบตัวพันตัวหมื่นแล้วแต่แล้วแต่ดวงครับพี่
โอ้ยได้เลยครับขอบคุณครับน้องขอบคุณครับเราจะรวยครับน้องๆก็ต้องสู้พิมพ์ริพายให้ได้นะเราต้องมีโกดังภายในปีนี้แน่นะครับทุกคนก็ต้องสู้พิมพ์ริพายให้ได้เว้ยผมไม่ยอมครับเรายังอยู่ในช่วงตัดสินใจอยู่ว่าจะเอากระสอบไหนคนไหนกำลังจะรู้สึกถึงพลังอะไรบางอย่างครับมันกำลังจะบอกให้ซื้ออันนึงครับมันรู้สึกได้เฮ้ยหรือว่าแค่หิวข้าวหรือเปล่าอะ
ครับสวัสดี
<laughs> เรารู้สึกว่ากระสอบนี้กำไรชัวร์เลยครับน้องๆเดี๋ยวกลับห้องไปเปิดดูกันว่ามันจะมีของเด็ดของดีนะครับไปดูกันนะครับ ค่อนข้างจะหนักนิดนึงครับทุกคนคิดว่างานนี้มันจะง่ายกว่านี้อีกแต่ตอนนี้เราจะลองเปิดดูว่ามันมีเสื้อแพงๆหรือเปล่านะครับแต่ตอนนี้เราจะมาลองเปิดดูว่ามันจะเป็นยังไงครับดูว่าเราจะรวยหรือว่าจนมาเลยครับน้องๆเราจะมาลองเปิดดูว่าเราจะรวยหรือว่าลวกซื้อมาในราคา สี่พัน กว่าบาทนะครับทุกคนมาเปิดดูว่าได้อะไรบ้างครับเฮ้ยเสื้อตัวแรกนะครับทุกคนเป็นของ Nike เห็นไหมนี่ไง Nike Nike ครับทุกคนแล้วมันเป็นยังไงโอ้ Washington State Nike เลยจ้าของแท้แบรนด์เนมเลยจ้านี่ไงของแท้มีตำหนิ <laughs> สุดปังเว้ย เสื้อตัวนี้ครับค่อนข้างจะสีสวยเหมือนกันนะครับทุกคนโอ้ย Planet Fitness ก็รู้จักอยู่นะครับทุกคนมันจะเป็นร้านฟิตเนสที่อเมริกาค่อนข้างจะดังเว้ยครับทุกคนจริงเสื้อสวยครับทุกคนมีตำหนิไหมไม่มีเลยจ้าขายได้นะน่าจะซักห้าสิบร้อยหนึ่งก็ได้เว้ยแล้วแต่คนชอบครับทุกคนมาครับตัวไหนดีเฮ้ยตัวนี้ดีวะเฮ้ยคนนี้แบรนด์ปะโอ้ยอันนี้ของ Uncle Ralph เว้ยทุกคนตัวนี้ค่อนข้างจะขายได้ราคาสูงอยู่นะจริงๆสภาพก็คือแบบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เว้ยดีมากๆบอกเลยครับทุกคนรวยคือมันไม่ใช่ว่าทุกตัวจะดีเว้ยบางตัวคือจะดีมากๆบางตัวอาจจะแบบมีตำหนินู่นนี่นั่นก็ได้มันแล้วแต่คือมันแล้วแต่ดวงนะครับทุกคนเราขอแบบว่าเปิดดูทุกตัวนะครับ
One hour later.
มาเลยครับน้องๆตะกี้เราเปิดกระสอบเสร็จแล้วครับดูว่าเราได้อะไรบ้างครับทุกคนคือเอาจริงนะคือที่เด็ดเรารู้สึกว่า เอ ซี ดี ซี เสื้อตรงนี้นะครับน้องๆค่อนข้างจะหายากครับคือบอกเลยคนนี้อยากได้เอ
คนนี้อยากได้
อ
แล้วดูใส่เป็นเดรสเลยอะ
เฮ้ยแต่เท่ดีนะจริงๆคือเราจะบอกเลยครับเราได้เจ็ดสิบห้าตัวที่เรารู้สึกว่าขายได้ในราคาแพงๆไม่ต่ำกว่าร้อยหนึ่งจริงๆแล้วเผื่อว่าอย่างตัวเนี้ยห้าร้อยหกร้อยยังไงก็ว่าไปค่อยประมูลตอนไลฟ์สดดูว่าเราจะได้เงินเท่าไหร่แต่ถ้าสมมติว่าขายแค่เจ็ดสิบห้าตัวตรงนี้ครับทุกคนในราคาหนึ่งร้อยบาทต่อตัวนะครับก็ เจ็ดพันห้าร้อย แล้วก็ถือว่าได้กำไรแต่มันจะง่ายขนาดนั้นหรือเปล่า
กำไร คนหล่อให้ฟรี คนหล่อให้ฟรี
เอาแล้วโอ้โหตรงนี้ครับน้องๆเราก็รู้สึกว่าน่าจะประมาณอีกร้อยกว่าตัวครับว่าคุณภาพดีนะครับแต่ลายอาจจะไม่ได้สวยมากๆหรือว่าอาจจะไม่ได้เป็นแบรนด์อะไรพวกนี้อันนี้ก็จะเป็นแบรนด์
สวยมาก
Nike ก็มี Adidas ก็มีนะฮะ เอ ซี ดี ซี ก็มี Marvel ก็มีอ่ะเห็นลายตัวอยู่นะจริงๆนะครับแต่ตรงนี้ก็น่าจะปล่อยสักไม่รู้เจ็ดสิบห้าบาทห้าสิบบาทต่อตัวครับก็ค่อยว่ากันเนาะ
ใช่ ในนี้มีเนอร์วาน่าด้วย
ใช่ตัวหนึ่งมันหายไปไหน
อยู่แถวนี้แหละ
อายุตอนนี้แล้วมันเยอะๆครับทุกคนแต่ของดีของเด็ดเยอะนะบอกให้อาจจะมีพวกตอนนี้ตอนนี้ตอนนี้ปะ
มันเยอะมาก ตอนนี้
ตำตำหนิ
ตำนี่
ไอ ถ้าสมมติว่าขายได้ทุกๆตัวนะเผื่อว่าได้กำไรประมาณหนึ่งหมื่นได้เว้ยแต่ตอนนี้เราจะมาซักเสื้อผ้าเตรียมไลฟ์สดขายนะเราจะไลฟ์สดขายในอีกสามวันนะครับทุกคนเจอกันนะครับปุ้ยน้องๆครับผมวันนี้ถึงวันที่เราจะไลฟ์สดขายเสื้อผ้าแล้วเว้ยอันนี้พนักงานของเรานะครับวันนี้นะครับผมก็มีแค่นี้เหรออ๋อมีอีกอ่ะคือเราเราชวนเพื่อนแบบทั้งกลุ่มเว้ยเพื่อช่วยขายในวันนี้เฮ้ยแต่ตอนนี้เราจะมาจัดของนะครับทุกคนคือบอกเลยอะแฮทซักทุกทุกตัวนะครับด้วยมือของแฮทเองอ๋อไม่ใช่และใช้เครื่องซักผ้านั่นเองครับโอเคยังไงก็จัดห้องก่อนนะครับเรามาเริ่มไลฟ์สดดีกว่าเจอกัน น้องๆครับมันถึงเวลาที่จะไลฟ์สดแล้วนะครับผมแล้ววันนี้เราจะมาดูกันว่าเราจะได้เงินเท่าไหร่นะครับแพทก็มีทั้งเสื้อประมูลนะครับผมแล้วก็จะมีเสื้อที่จะแบบมาโชว์เรื่อยๆครับก็คือว่าถ้าสมมติว่าอยากซื้อแค่แคปหน้าจอแล้วก็ส่งมาให้แอดมินเดี๋ยวแอดมินก็จะดำเนินการให้นะครับแอดมินพร้อมแล้วใช่ไหมครับ เสียงเพลงอยู่ที่ไหนอันนี้ก็คือด้านหลังนะครับอันนี้ก็คือข้างหน้าครับผม สวัสดีครับซื้อฝรั่งได้ไหมครับซื้อได้เลยครับผมที่ตลาดก็จะน่าจะมีฝรั่งขายตลอดเลยครับผมสวยไหมครับ
สวยมาก
เฮ้ยสวยเว้ยก็ถ้าอยากได้ครับเสื้อตัวนี้ครับแพทก็จะวางไปก่อนอีกห้าวินะฮะห้า สี่ สาม สองอันหนึ่งเสื้อ เอ ซี ดี ซี นะครับเพราะฉะนั้นอันนี้นะครับทุกคนเราจะทำเป็นการประมูลนะครับซึ่งรอบประมูลนะครับเราจะตั้งเวลายี่สิบนาทีนะครับผมหายากมากๆเลยครับผมบอกให้เริ่มที่สองร้อยครับผมเพราะว่า เอ ซี ดี ซี มันก็ต้องเริ่มที่สองร้อยครับใครอยากจะได้ก็ประมูลมานะครับ เอ ซี ดี ซี สามร้อยไปแล้วจ้าประมูลประมูลไปเรื่อยๆนะครับเสียพ่อค้าห้าสิบบาทเอาไปเลยฟรี ซี เอฟ วี ที ค่ะหนึ่งร้อยห้าสิบ เอ็ม ที วี ใช่ไหมครับรบกวนแคปหน้าจอตอนนี้สาม สอง หนึ่ง
A few moments later.
อีกสิบนาทีสุดท้ายหมดการประมูลนะครับแอดมินก็เจ้งมาแล้วนะครับทุกคนตอนนี้ราคาเสื้อนาซาอยู่ที่สามร้อยห้าสิบ เอ ซี ดี ซี สี่ร้อยนี่ฮะเสื้อตัวนี้ครับทุกคนหนึ่งร้อยห้าสิบแล้วละกันครับถ้าสนใจอยากได้อยากซื้อแคปหน้าจอเสื้อตัวนี้ครับเป็นเสื้อสุดท้ายของวันนี้นะครับผมตอนนี้ประมูลกันอยู่นะครับราคาสามร้อยห้าสิบครับเนวาน่าของแท้ของจริงโคตรคุ้มนะครับสามร้อยหกสิบก็มาครับสามร้อยหกสิบก็มาสามร้อยเจ็ดสิบ สามร้อยเจ็ดสิบก็มารีบรีบพิมพ์นะครับรีบรีบพิมพ์นะครับหนึ่งนาทีสุดท้ายสี่ร้อยก็มีครับสี่ร้อยก็มาสี่ร้อยยี่สิบรีบรีบเลยครับเดี๋ยวจะพลาดนะครับสี่ร้อยเจ็ดสิบนะครับสี่
ห้าร้อยค่ะ
สาม สอง หนึ่งโอเคครับปิดอยู่ที่ห้าร้อยบาทนะครับที่เรียบร้อยไปแล้วนะครับขอขอบคุณนะครับคุณลูกค้านะครับผมเดี๋ยวพรุ่งนี้ฮะจะมาไลฟ์สดกันใหม่นะครับทุกคนเราจะขายเสื้อกันต่อเว้ยน้องๆครับผมไลฟ์สดเสร็จแล้ววันแรกนะครับทุกคนคือเราได้เงิน สามพันหนึ่งร้อย บาทนะครับเว้ยเราก็รู้สึกว่าเออมันดีนะคือมันดีจริงๆนะครับทุกคนแต่มันยังไม่สุดเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะลองเปลี่ยนปรับเทคนิคนิดหน่อยนะครับทุกคนเรามาไลฟ์สดกันใหม่ดูว่าเราจะหาเงินได้เยอะกว่าหรือเปล่านะครับน้องๆเอาอีกเอาใหม่เอาโหดกว่าเดิมนะครับทุกคนยังไงก็เจอกันใหม่นะครับบุย นะครับ oversize สีฟ้านะครับก็ของแถมนะครับหนึ่งร้อยห้าสิบบาทได้สองตัวนะครับคุ้มสุดๆไปเลยนะครับเป็นของแบรนด์นะครับเสื้อตัวนี้ครับขอปล่อยในราคาร้อยเดียวพอนะครับไซส์ เอ็กซ์ แอล นะครับเสื้อตัวนี้ครับมันจะเป็น Nike ครับผมเกี่ยวกับฟุตบอลที่แปลว่า soccer นะครับผมแฮกขอคิดร้อยเดียวพอนะเว้ยเสื้อประมูลตัวใหม่ครับจะมี Harry Potter ครับเสื้อ Harry Potter นะครับของแท้นะครับข้างหน้าก็คืออย่างนี้นะครับผมอยากได้อะไรก็ว่ามาครับระหว่างที่เรารอนะครับเสื้อตัวนี้ครับห้าสิบบาทครับห้าสิบบาทนะครับผมน้องๆนะครับผมวันนี้ไลฟ์สดวันที่สองนะครับผมได้อีก หนึ่ง พันหกร้อย บาทนะครับทุกคนเย้นะครับดูดินะครับวันนี้เราแบบว่าเน้นขายเสื้อถูกๆนะครับทุกคนเราได้ขายแบบหลายๆตัวเลยนะเราก็รู้สึกว่ามันเป็นกลยุทธ์ที่ดีมากๆในการขายออนไลน์เว้ยสวัสดีนะครับผมสวัสดีครับน้องๆตอนนี้เราจะไปส่งเสื้อผ้านะครับดูครับทุกคนกระเป๋าก็คือเต็มไปด้วยเสื้อผ้าที่มีลูกค้าสั่งซื้อนะครับทุกคนเราจะมาดูว่ามันจะมีค่าใช้จ่ายเท่าไหร่ในการส่งนะครับหรือว่าแฮทก็จะแบบสรุปก็ไม่ได้กำไรสักบาทก็เป็นได้นะครับน้องๆยังไงก็เจอกันที่ร้านส่งของครับทุกคนอ่ะไปกัน น้องๆครับผมเรียบร้อยแล้วครับเราไปส่งของเรียบร้อยแล้วครับทุกคนมารวมยอดจากการไลฟ์สดสองวันครับว่าเราได้เงินมาเท่าไหร่นะครับทุกคนจากการขายเสื้อมือสองนะครับผมเราได้ ห้าพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ บาทนะครับทุกคนซึ่งแฮทบอกก่อนว่าราคาที่แฮทขายใช่ปะค่อนข้างจะถูกเว้ยนะครับทุกคนคือแบบว่าไม่ใช่ราคาเต็มๆอย่างเช่นมีเสื้ออีกหลายตัวอย่างเช่นนาซาที่แฮทแฮทไม่ได้ขายแล้วก็ตัวหนึ่งก็คือซัสบอยนะครับทุกคนราคานี้ก็ค่อนข้างจะแพงครับทุกคนประมาณ สี่พัน ได้ครับทุกคนนี่ก็คืนทุนแล้วนะเสื้อตัวเดียวก็คืนทุนแล้วนะครับสำหรับกระสอบที่เราซื้อครับทุกคนก็ลบค่าส่งสามร้อยยี่สิบ บาทนะครับทุกคนเราได้กำไรไปแล้วนะครับทุกคน สี่พันเก้าร้อย นะครับทุกคนเราซื้อเสื้อมานะครับ สี่พันห้าร้อย บาทนะครับทุกคนจากร้านนะครับก็เอาเป็นว่ามันดีนะครับทุกคนแต่แฮทขอบอกก่อนว่าแฮทนับถือพิมรี่พายจริงๆนะเว้ยการไลฟ์สดมันเป็นอะไรที่เหนื่อยมากๆเหนื่อยจริงๆนะครับคือพี่พิมรี่พายอ่ะสุดยอดมากครับผมเป็น เอฟ ซี จริงๆครับแล้วสำหรับคลิปนี้ครับเราจะมีแค่นี้ครับทุกคนสรุปว่าไลฟ์สดขายเสื้อผ้าได้นะครับทุกคนได้กำไรจริงๆนะครับแต่ว่าแฮทอยากจะดูว่าถ้าเราเปิดร้านหน้าร้านนะครับทุกคนมันจะเป็นยังไงได้กำไรเยอะกว่านี้หรือว่าน้อยกว่านี้ก็ถ้าอยากให้แฮททำคอมเมนต์มาครับคลิปนี้แค่นี้ครับทุกคนหนึ่งล้าน subscribe เมื่อไหร่พ่อแม่แฮทจะมาประเทศไทยครับทุกคนเจอกันครับหน้าครับบ๊ายบาย